เฮ้ย เมื่อกี้ดูคลิปไอ้บัง เขาโต้ คลิปเนี้ยฝากถึงไอ้บังนะ เอางี้ดีกว่า กูไม่เรียกไอ้บังเลยว่ะเรียกไอ้เลื้อน ฝากถึงไอ้เลื้อนนะ ไอ้ที่กูออกมาด่ามึงเนี่ย เพราะว่ามึงเนี่ย มันทำให้ชุมชนคนเคยผ่านคุกเนี่ย ที่เขากลับเนื้อกลับตัวแล้วมันเสื่อม มันถอย มันด้อย คนเขาด้อยค่านะ เขาเห็นแล้วเขาทุเรศ กูเห็นกูก็ทุเรศ กูถึงพูดอะแล้วมึงเนี่ยเที่ยวด่าใครก็ไปทั่วเลย กูดูมึงมานานแล้วกูขึ้นแล้วเนี่ย มึงอยากดังหรือว่ายังไง ตอนกูไปทำคอนเทนต์ไฟขับกัน ไปทำบุญทำอะไรเพื่อสังคม เขาจะได้มองคนเคยติดคุกเนี่ยดี มึงก็บอกพวกกูสนับสนุนความรุนแรง ไฟขับไม่ดี มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงอะทำเหี้ยอะไรให้สังคมบ้าง ขนาดทำเพื่อตัวมึงเองมึงยังทำไม่ได้เลย
ถ้าทำเพื่อตัวเองตัดผมก่อน
เออ มึงไปตัดผมตัดเผ้าให้มันดูดีก่อน แล้วกูจะบอกให้นะ ไอ้เลื้อน สภาพแบบมึงอะมึงไม่ต้องไปเล่นกับองค์กรไหนหรอก ไม่ว่าจะเป็นใครอะตำรวจตำรวจอะไร มึงไม่ต้องไปเล่นกับเขาหรอก ไม่ต้องไปเล่นกับองค์กรไหน มึงน่ะเล่นกับพวกกูน่ะพอแล้ว พวกกูเนี่ยสปนะ ไอ้เลื้อน ไอ้บัง ถ้ายังติดใจคาใจอะไร มึงนัดทานกาแฟกับกูสักมื้อก็ได้ นะ มาดิ้งกัน รับรองแก้วกาแฟเข้าปากแน่ ขึ้นจริง คลิปเนี้ย นัดเลย อย่าสเลดนัดเลย